เช็คดวงความรักของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคม
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีมีนในเดือนธันวาคมครับ
สำหรับดูดวงความรักนะครับในคลิปนี้เราจะดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทคนที่เลิกลาไปแล้วคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็คนที่มีคู่ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ
เอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าความรักนะของชาวราศีมีนนะคนโสดเป็นอย่างไรสิอดีตเป็นอย่างไรบ้างอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของใจความรู้สึกต่างๆที่มันยังคงขมุกขมัวนะในเรื่องใจที่มันยังกังวลในเรื่องความรักที่ผ่านมาเรื่องต่างๆนานาที่มันยังคงคิดไม่ตกในเรื่องความรักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะดังนั้นมันเป็นการที่เราต้องค่อยๆจัดการความรู้สึกตัวเองแล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆดียิ่งขึ้นนะครับอ่ะแล้วดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการวางใจนะวางใจให้มันดียิ่งขึ้นพัฒนาต่อความรักให้มัน ไปทิศทางที่ดีนะทุกอย่างมันจะค่อย ฟื้นฟูนะเรื่องความรู้สึกต่างๆนานามันจะค่อยๆดีขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะคิดยังไงทำยังไงในเรื่องความรักมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะเวลาค่อยๆเป็นค่อยไปไม่ต้องไปคิดเยอะในเรื่องความรักมากจนเกินไปมันจะค่อยๆดีในเรื่องของความรักมากขึ้นนะครับอ่ะอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การวางใจได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็การไปต่อในเรื่องของความรักการพัฒนาต่อในเรื่องหัวจิตหัวใจของตัวเราเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมนะมันก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเยอะมันเริ่มพัฒนาต่อได้แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องราวอดีตที่มันผ่านมาเพราะมันมีการตกผลึกในปัจจุบันดังนั้นปัจจุบันเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องมานั่งคิดไตร่ตรองให้ดีในเรื่องการที่จะมีความรักการที่จะมีความรักแบบใดนะครับอ่ะดูซิว่าแล้วคนโสดสนิทในปัจจุบันเป็นอย่างไรดูซิ สำหรับคนโสดสนิทไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าตัวเราจะ รู้สึกกับมันยังไงมากกว่านะเพื่อเราเกิดความรักขึ้นมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนะหรือการจะมีในอนาคตมันเป็นการที่เราตกผลึกตัวเองให้ความรักมัน ไปทิศทางไหนเราชอบแบบไหนเป็นอย่างไรความรักแบบไหนถึงจะดีมันเป็นการที่เราตกผลึกความคิดแล้วก็ไปต่อในเรื่องความรักเมื่อมีคนเข้ามาอ่ะแล้วจะมีคนเข้ามาไหมในเรื่องความรักในช่วงนี้ดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการรอคอยนะแล้วก็การเตรียมตัวในเรื่องความรักซึ่งมันก็ยังมีมาไม่ได้มีมาชัดเจนขนาดนั้นดังนั้นเป็นการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมในเรื่องของใจของตัวเราให้พร้อมก็แล้วกันนะเป็นการที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะกับความรักแต่ว่าเราพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างแรงดูดกับตัวเองเนี่ยให้มีมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเราจะสร้างแรงดูดอย่างไรให้เกิดการพัฒนาต่อเรื่องความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการวางใจนะวางใจให้เป็นกลางเข้าไว้แล้วก็ไม่คิดในเรื่องของการที่เราเนี่ยเข้าข้างตัวเองจนเกินไปนะเราก็ต้องดูในเรื่องของการที่เราควรพัฒนาต่อในเรื่องของบุคลิกตัวเองในเรื่องของน้ำเสียงในเรื่องของการแต่งตัวให้มีแรงดูดเพิ่มขึ้นจะทำให้ ในเวลาเราจะ เจอใครสักคนจะได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นหรือไปพบปะใครเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีในการ ไปหาคนนั้นคนนี้ให้เกิดความรักให้เกิดความสุขที่ดีมากขึ้นก็เป็นการสร้างเสน่ห์ในตัวเองนะครับอ่ะแล้วเราจะพัฒนาต่อความรักหรือพัฒนาต่อให้มีคู่เนี่ยอย่างไรได้บ้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการรอคอยนะมันก็ยังรอคอยมันก็ยังคงติดใจมันเกิดความเหงาเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจและอยู่ในการที่เราเนี่ยเป็นโสดมันก็ ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นการที่เราพัฒนาต่อตัวเองแล้วก็การที่เราเมื่อมีความรักจริงๆเรามีการเตรียมตัวในห่วงช่วงนี้มันก็เป็นจุดสำคัญของตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่2การพัฒนาต่อนะในเรื่องของบุคลิกภาพในเรื่องของความรู้สึกภายในของตัวเราแล้วก็ การสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้เกิด มีความรักที่ดีให้เกิดสิ่งที่ดีกับตัวเองนะเป็นการที่เราสร้างทัศนคติความรู้สึกของตัวเราเนี่ยที่มีต่อตัวเองจะให้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่3ไปขึ้นเป็นในเรื่องของการพยายามต่อทำต่อแล้วก็เมื่อเราเข้าใจหัวใจตัวเองแล้วและความรักเป็นสิ่งที่มันจะมีเข้ามาในอนาคตแต่ว่าตัวเราก็ต้องเตรียมความพร้อมเตรียมจิตเตรียมใจให้พร้อมก็แล้วกันนั่นเป็นการพักจิตพักใจหาอะไรทำในสิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบันก็จะดีกว่าเราไปกังวลเกินเหตุทำให้มันเกิดความกังวลที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะดูซิว่า แล้วเทพเทวาล่ะเราจะไปมูอย่างไรให้เกิดความรักที่ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพญายมราชนะหมายถึงว่าเรื่องของบุพกรรมนะเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเรื่องของ พรหมลิขิตต่างๆเนี่ยบางอย่างมันก็เป็นเรื่องของ บุญภาวาสนาส่งด้วยนะให้เราเนี่ยไปตั้งจิตกับพระประธานก็แล้วกันนะให้ตั้งจิตแล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเมื่อ ถึงเวลาที่เราจะมีคู่เมื่อเวลา เหมาะและควรเนี่ยให้มีแรงดึงดูดเข้าหาให้เรามี คู่มีความรักที่ดีนะส่งคนที่ดีเข้ามาหากคนไม่ดีก็ให้ปัดทิ้งไปนะเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีคำอธิษฐานใช้คำพูดคำจาให้ดีนะเราก็ให้เราเกิดแรงดูดในเรื่องของความรักจะเสริมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของพระศุกร์นะพระศุกร์หมายถึงเรื่องจิตใจแล้วก็ ตัวเราด้วยนะความสุขที่จะเกิดขึ้นกับความรักขึ้นอยู่กับเวลาที่กำลังเกิดขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องความรักค่อยๆพัฒนาค่อยๆเกิดขึ้นกับตัวเราและไม่ต้องไปกังวลในเรื่องความรักจนเกินไปในช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมตัวให้เกิดความรักในอนาคตมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนโสดสนิทอยู่ที่ 60% นะก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะในเรื่องของความรักมันจะค่อยๆพัฒนาต่อและผ่านพ้นไปได้นะการมีความรักที่ดีมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับเวลาที่จะเกิดขึ้นมากกว่านะครับโอเคเรามาดูคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ความรักที่มันเกิดขึ้นความรู้สึกที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเราทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นการที่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะในอนาคตมากกว่าการที่เราจะผ่านในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจนะทุกอย่างมันก็อยู่ที่ว่าเราเตรียมใจอย่างไรเราคิดเห็นเรารู้สึกกับมันอย่างไรเราจะไปต่อแบบไหนเป็นการให้กำลังใจให้พลังใจในตัวเองเยอะๆก็จะช่วยได้มากเช่นกันนะครับอ่ะเราดูซิว่าในเรื่องของความรักนะจะกลับมาไหมนะเขาจะกลับมาหรือเปล่านะความรักมันจะหวนกลับคืนหรือไม่ ไพ่ขึ้นว่ามันเป็นทางสามแพร่งมันกลับยากมันกลับยากมันเป็นเพียงแค่ความคิดเล็กๆของเราแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ เป็นการที่เราเนี่ยต้องสร้างแรงบันดาลใจก่อนไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับแรงใจของตัวเราในปัจจุบันรักตัวเองก่อนก็จะดีกว่านะครับอ่ะเรามาดูซิว่าเราจะมีรักใหม่ๆเข้ามาไหมปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ใจที่มันยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะถามว่ามีคนเข้าไหมมันมีเข้ามาแต่ว่ามันยังไม่พร้อมที่จะมีรักจริงๆนะดังนั้นเนี่ยสร้างใจของตัวเราให้ดีก่อนแล้วก็เมื่อใจเราพร้อมจะเปิดใจรักใครคนใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ยากที่สุดคือเรื่องการทำใจให้มีความมั่นคงและดียิ่งขึ้นกว่าเดิมก็จะทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเช่นกันอ่ะไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของใจของตัวเราเป็นหลักสำคัญเลยนะและการที่เราจะไปสู่สิ่งที่เราเกิดความสุขไปสู่สิ่งที่เราจะทำให้ได้คือเรื่องของจิตใจตัวเราเป็นหลักทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับใจที่มีความมั่นคงมีความเข้มแข็งก็จะช่วยทำให้ความรักของเรามันดีขึ้นในอนาคตดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกราอยู่ที่ 60% นะดังนั้นแล้วเนี่ยปรับจิตปรับใจให้พร้อมและ ก้าวเดินต่อไปในเรื่องความรักให้มันดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเตรียมใจนะเตรียมความพร้อมในเรื่องของความรักความชัดเจนจะค่อยๆดียิ่งขึ้นนะการ คุยการตกลงการปรงใจที่จะให้เกิดความชัดเจนเพิ่มขึ้นมาขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีการพูดคุยเราจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันพัฒนาต่ออย่างไรมากกว่าในเรื่องของความรักนะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันก็มีเรื่องราวของมันมันมีการพัฒนาต่อในตัวของมันเองอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะในเรื่องของความรักมากจนเกินไปก็แล้วกันนะครับอ่ะเราดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรกับเรานะรู้สึกยังไงกับเราบ้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เขาก็พยายามที่จะพัฒนาต่อความรักกับเรานะแล้วก็มีการที่ก็อยากจะคุยก็อยากจะพัฒนาต่อเหมือนกันมันก็ยังหาจังหวะไม่ได้นะมันหาสิ่งที่มันแบบจะเกริ่นพูดยังไงเขาว่ากลัวว่าเรา คิดแบบไหนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราคิดแบบใดกับเขาดังนั้นมันเหมือนเป็นการที่ต้องเปิดโอกาสในการพูดคุยแล้วก็พัฒนาต่อในเรื่องความรักให้มันไปทิศทางที่ดีอ่ะเราดูซิว่าเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรนะเราก็อาจจะเปิดใจอย่างไรไปขึ้นว่าอย่างแรกก็ต้องเข้าใจกันก่อนในเรื่องของความเป็นไปของเราทั้งคู่ในเรื่องของความรักนะนิสัยอย่างไร เขาชอบแบบไหนเราชอบแบบใดตรงกันแบบไหนอะไรที่มันไม่เหมือนกันอะไรที่มันเหมือนกันมีการศึกษาดูใจกันให้มากยิ่งขึ้นก็จะช่วยได้นะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มัน ยังเป็นความสุขที่ต้องสร้างกันขึ้นอีกเรื่อยๆนะแล้วการปรับทำความเข้าใจการรู้จักกันถึงแม้ว่าจะเจอจะคุยมานานแค่ไหนไม่สำคัญนะจะมากจะน้อยแต่อยู่ที่ว่าวันนี้มันเข้าใจกันมากแค่ไหนมันรู้จักกันเยอะแค่ไหนและมันมองหน้าแล้วรู้ใจกันแค่ไหนด้วยนะเป็นการที่ต้องใช้เวลาเรื่องเหล่านี้เหมือนกันนะครับอย่างที่3ไปขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ สร้างความอบอุ่นในหัวใจต่างฝ่ายต่างมีรอยแผลในจิตใจมาร่วมกันนะบางอย่างมันก็มันเป็นแรงกระเพื่อมทางจิตใจที่เมื่อทำการกระทำแบบนี้เขารู้สึกแย่เมื่อเขากระทำแบบนี้เรารู้สึกอยากถอยออกมาดังนั้นมันต้องศึกษาดูใจเรื่องเหล่านี้ที่เป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนนะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้กันไปมันจะได้ไม่เกิดแรงกระเพื่อมที่มันมากแล้วก็เกิดแรงสั่นสะเทือนในเรื่องจิตใจค่อนข้างเยอะในอนาคตต้องระวังเรื่องเหล่านี้เหมือนกันนะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของใจความรู้สึกนะอารมณ์ทุกอย่างนี่แหละนะทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องตัดสินแล้วก็ความรักมันจะถูกพัฒนาต่อและมีความชัดเจนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยอยู่ที่ 70% นะคือมันค่อยๆเติบโตในเรื่องความ รักเรื่องหัวใจเรื่องความรู้สึกแต่อย่าไปเร่งไปรีบจนเกินไปก็แล้วกันเพราะว่ามันทำให้หัวใจมันสั่นระรัวนะมันทำให้รู้สึกแย่กว่าเดิมต้องระวังเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของ คนมีคู่นะคนมีคู่จะเป็นอย่างไรดูซิอดีตเป็นอย่างไรบ้างอดีตไพ่ขึ้นเป็นพระเพลิงนะ แล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของครอบครัวดังนั้นมันมีความร้อนใจในเรื่องของความรู้สึกมันมีความคาดหวังนะในอนาคตจะเป็นอะไรยังไงมีการที่มันใช้ทั้งความคิดใช้ทั้งความคาดหวังคิดไปเองคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นค่อนข้างเยอะมันวุ่นวายกับความรู้สึกกับความคาดหวังในตัวเองเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วปัจจุบันล่ะปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันเริ่มกระทำกับความคาดหวังกับความกลัวของตัวเรานะมันกลัวความไม่แน่ไม่นอนของชีวิตคู่มันกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นมันทำให้เราต้องสร้างนู้นสร้างนี้สร้างนั่นสร้างความคาดหวังอยากให้คู่ดีอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะ ต้องมีการต่อสู้ต้องมีการจัดการแบกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้ทุกอย่างมันอยู่รอดปลอดภัยนะครับอ่ะแล้วอนาคตล่ะ อนาคตไปขึ้นเป็นในเรื่องของความคาดหวังตัวนี้มันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งแบกยิ่งหนักยิ่งแบกยิ่งไม่ไหวนะมันอยู่ที่ว่าตัวเราจะเปิดใจคุยในเรื่องความรักที่มันชัดเจนมากขึ้นอย่างไรแล้วก็พัฒนาต่ออย่างไรอยากให้ความรู้สึกเหล่านี้มันมาทำร้ายตัวเราในอนาคตก็จะดีกว่าในเรื่องของความรักในเรื่องของการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองอ่ะดูซิว่า และปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงเจ้าชะตาเป็นอย่างไรดูซิ ในเรื่องความรักคนมีคู่เนี่ยคือไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มันบังเกิดขึ้นไอ้ความคาดหวังไอ้ความคิดบางอย่างเนี่ยมันก็อยากที่จะมีความรักที่ดีนั่นแหละมันก็เป็นความรักที่เราคาดหวังว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นคาดหวังว่าทำอย่างนี้แล้วคู่จะดีคู่จะโอเคทุกอย่างนะแล้วคู่ของเราเขารู้ไหมเขาเป็นอย่างไรเขาพยายามทำเข้าใจแต่ก็ไม่เชิงเข้าใจแบบเต็มร้อยนะมันเหมือนแบบมันต้องมีการพูดคุยกันให้มากขึ้นกว่านี้จะดีกว่าเพราะให้ขึ้นว่าเขาพยายามที่จะเข้าใจด้วยตัวเขาเองแต่บางอย่างเขาก็ไม่เข้าใจนะในการที่เราคิดอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้มันต้องมีการที่มันเหมือนต้องคุยที่มันเป็นเรื่องเดียวกันและมันทำร่วมกันมันทำให้เกิดความสุขมากกว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างคู่เนี่ยบางทีมันคนต้องการแบบนั้นคนนึงต้องการแบบนี้มันสวนทางกันและมันเกิดปัญหาได้ในอนาคตด้วยเช่นกันเราจะทำยังไงให้คู่ดีขึ้น ไพ่ขึ้นว่าสร้างแรงดึงดูดในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทุกอย่างมันดียิ่งขึ้นอยู่ที่การจะพูดคุยจะจัดการจะแก้ไขทำอะไรยังไงมันเป็นหาข้อตกลงและไปต่อยังไงกันเรื่องของความรักมากกว่านะครับอย่างที่2การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเปลี่ยนแปลงความต้องการตัวเองและลดหลั่งในเรื่องของความบางอย่างที่ทำแล้วเขาก็ไม่โอเคเรา ก็อยากฝืนทำนะบางอย่างมันต้องเหมือนคนละครึ่งทางแล้วก็จะไปต่อในเรื่องความรักแบบไหนยังไงมากกว่านะครับอย่างที่3ไปขึ้นเป็นในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกันความฝันของเราเป็นอย่างไรมีการพูดแชร์กันและความฝันของคู่ของเราแหละว่าเขาต้องการชีวิตแบบไหนเขาต้องการยังไงและสิ่งที่ดีกับเขาสิ่งที่ดีกับเราและเราจะร่วมเดินทางในชีวิตกันอย่างไรเนี่ยเป็นการพูดคุยและทำให้ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นและมันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยได้นะครับดูซิว่าเราจะมูอะไรให้ความรักคู่ของเราเนี่ยมันถูกพัฒนาต่อดียิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของถ้าหากเรามีบ้านนะเป็นของเราทั้งคู่เนี่ยก็อาจจะต้องดูแลเรื่องของหิ้งพระดูแลเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้ดีนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านดูแลปรับภูมิทัศน์ฮวงจุ้ยในบ้านให้มีสิ่งที่ดีที่มันทำให้เกิดพลังงานในบ้านให้มีความไหลเวียนดีนะส่งเสริมเราทั้งคู่ไม่มีอะไรที่มันขัดในเรื่องของดวงของเราทั้งคู่มันทำให้มันเหมือนถูกการแตกแยกออกไปดังนั้นต้องดูแลสิ่งนี้เพื่อจะเสริมดวงกับคู่ของเราให้มีพลังงานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะไพ่เตือนอะไรบ้างดูสิ ไพ่เตือนในเรื่องของความสำเร็จนะสร้างความสำเร็จร่วมกันและสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น มันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากการที่เป้าหมายเราทั้งคู่เนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ร่วมกันไหมนะและทำสำเร็จร่วมกันมันทำให้เกิด รอยต่อความรู้สึกที่ดีๆร่วมกันความสุขเกิดขึ้นและความสัมพันธ์มันก็จะเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่ในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะงั้นแล้วเนี่ยต้องค่อยๆพัฒนาต่อและปรับทำความเข้าใจและไปต่อให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากการที่เราเอาใจใส่ทำความเข้าใจและพูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมเป็นพลังใจให้นะครับ